เมื่อกี้เพิ่งผ่านตัวที่สามมาข้างหน้ามีตัวที่สี่อีกแล้วครับ อยู่ติดๆกันเลยนะครับเนี่ยไม่มีคลาดเคลื่อนเลยนะครับเนี่ย <laughs> แม่นจนแบบว่า
Warning, fixed speed camera.
สวัสดีครับ PPol นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวการใช้งานแอปตรวจจับกล้องจับความเร็ว Radarbot นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาสาธิตการใช้งานจริงนะครับ เราจะมาดูว่ามันสามารถตรวจจับกล้องจับความเร็วได้จริงมากน้อยขนาดไหน แล้วก็แม่นยำมากขนาดไหนนะครับ ผมเพิ่งออกมาจากเส้นกาญจนานะครับ แล้วก็กำลังจะตัดเข้าเส้นถนนสายเอเชียนะครับเราจะมุ่งหน้าไปทางด้านอยุธยากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตแอปตัวนี้โดยที่อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เข้ากดไปที่แอป Radarbot นะครับ ตามที่ผมแนะนำให้โหลดจากคลิปที่แล้วนะครับ สมมุติว่าเราจะเดินทางไปที่ตลาดกลางอยุธยานะครับ แล้วก็กด go to ตรงนี้นะครับ เนี่ย go to ข้างล่างเนี่ยฮะ ปุ๊บ กด go to นะครับ แล้วทีนี้เราก็เลือกจุดหมายที่เราจะไปนะครับ ตรงนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นมาให้เลือกนะครับ แล้วก็กดเลือกไปเลยนะครับ ตัวนี้ปุ๊บ อ่าเนี่ยครับ รูทการเดินทางนะครับ ก็จะขึ้นมาโชว์นะครับ ตัวนี้คือรถของเราสีแดงๆนะครับ เราจะเห็นกล้องตรวจจับความเร็วอยู่ทั้งหมด อ่า กี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า ทั้งหมดสี่ตัวก่อนถึงตลาดกลางนะครับ เราจะมาดูกันครับว่ามันจะแม่นยำมากขนาดไหนนะครับ เตือนเราก่อนเราถึงกล้องเนี่ยได้แม่นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ กดสตาร์ทปุ๊บ
Not to use your mobile phone when you drive. Concentrate your attention on the road.
โอเค เดี๋ยวผมเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ ปลายทางณตลาดกลางอยุธยานะครับ อ่าครับปิดไฟกระพริบปุ๊บ จากเมื่อกี้นะครับ ที่เราดูเส้นทางเนี่ย เราจะเจอกล้องทั้งหมดสี่ตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแม่นขนาดไหนนะครับ จากจุดที่ผมสตาร์ทเมื่อสักครู่นะครับ ทางเข้าเส้นเอเชียเลยนะครับ มุ่งหน้าไปตลาดกลางเนี่ย จะใช้ระยะทางประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรครับ หรือว่าประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วเราก็จะเจอกล้องจับความเร็วทั้งหมด สี่ ตัว ตามที่แอปได้แจ้งไว้นะครับ ขับให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ว่าจะแม่นขนาดไหนนะครับ ในหน้าแอปนะครับ มันจะมีความเร็วของถนนในพื้นที่เส้นนั้นๆนะครับ อย่างเส้นนี้เส้นเอเชียช่วงที่ผมขับอยู่นะครับกำหนดไว้ที่ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วด้านซ้ายเนี่ยก็คือความเร็วที่เราใช้อยู่นะครับ ถ้าเราขับเกินเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงดังรูปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองลดความเร็วลงมานะฮะ อ่า พอไม่เกินที่เขากำหนดเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวนะครับ ก็คือไม่เกินที่ที่เขากำหนดนะฮะ ก็คือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเคครับ อ่า เรามาดูบนถนนกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล้องตัวแรกเนี่ยจะอยู่ช่วงไหนนะครับ อ่า ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีป้ายบอกกำกับความเร็วนะครับ อ่า ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่นะครับ อ่านี่ครับ จุดแรกนะครับ กล้องเตือนความเร็วมาแล้วครับ อ่า อีกประมาณ
Warning, fixed speed camera, limit one hundred twenty.
อ่า limit ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ในอีกระยะประมาณเอ่อเจ็ดร้อยกว่าเมตรครับ อ่า มันจะแจ้งเรานะครับ แล้วพอเราใกล้ๆถึงกล้องเนี่ย ในระยะระยะประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย เขาจะร้องเตือนเราอีกครั้งนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะแม่นขนาดไหนนะครับ อ่า อีกประมาณสามร้อยเมตรนะครับ อ่า เขาร้องเตือนแล้วฮะ อ่า ดูครับว่าจะแม่นไหม อีกประมาณร้อยเมตรครับ ปุ๊บ นี่นะครับ ข้างบนนี่ครับ อ่า ผ่านไปแล้วหนึ่งจุดนะครับ ก็แม่นยำครับ บางทีเราอาจจะเผลอขับเร็วโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ เราจะได้ผ่อนผ่อนถอนคันเร่งลงมานะครับ ให้ไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันต่อเลย ว่าจะอยู่ช่วงไหน ช่วงนี้กำหนดให้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่า แล้วก็ขับได้เร็วขึ้นนะครับ จากช่วงแรกๆตอนสตาร์ทคลิปเนี่ยเขากำหนดแค่ประมาณเก้าสิบนะครับ ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ก็ขับไปเลยนะฮะ ปึ๊บ มาดูกันต่อนะฮะ หากเพื่อนๆคนไหนใช้รถเป็นประจำนะ หรือว่าอาจจะเจอใบสั่งส่งถึงบ้านเนี่ย อย่างน้อยปีละ หนึ่งถึงสอง ใบเนี่ย ผมว่าถ้าโดนใบสั่งอย่างน้อยปีละสองใบเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้ซื้อแอปนี้ครับ แอปนี้ซื้อเป็นแบบรายปีเนี่ยแค่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ แต่ว่ามั่นใจว่าสามารถช่วย save ประหยัดค่าใบสั่งเพื่อนๆเนี่ยไปได้มากเลยทีเดียวนะครับ อาจจะไม่เสียค่าใบสั่งอีกต่อไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะรู้ได้ก่อนทันทีนะครับ ว่าช่วงไหนมีกล้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ยิ่งพวกพี่ๆที่ขับรถขนส่งรถส่งของพ่อค้าแม่ขายควรมีนะครับ แนะนำเลยนะครับ จะหมดปัญหาโดนใบสั่งกล้องจับความเร็วอย่างแน่นอนนะครับ สามารถใช้โหมดการนำทางก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไม่ใช้โหมดนำทาง เราก็แค่กดไปที่โหมดปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าเราจะขับไปทางไหนเนี่ย ถ้าข้างหน้ามีกล้องเนี่ยเขาก็จะเตือนเราตลอดนะครับ ขับต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นรอกล้องตัวที่สองกัน อ่า อันนี้เขาจะเริ่มเตือนมาแล้วนะครับ อ่า กล้องตัวต่อไปนะฮะ
Warning, fixed speed camera, limit one hundred twenty.
เราจะถึงในอีกระยะประมาณหกร้อยเมตรนะครับ อ่า เรามาดูกันว่าจะแม่นไหมนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า ประมาณสองร้อยเมตรเนี่ยเขาจะร้องเตือนแล้วนะฮะ อ่า อีกประมาณร้อยเมตร อ่า ครับ ดูบนคานนะ ดูบนคาน เห็นไหม เห็นไหม อ่า อย่างแม่นนะครับ แม่นแบบว่าแม่นเป๊ะๆเลยครับ เหมือนเรามีตาทิพย์เลยรู้ล่วงหน้านะฮะ โอเค กล้องตัวที่สองผ่านไปแล้วนะฮะ ก็จะเหลืออีกสองตัวก่อนที่จะถึงปลายทางตลาดกลางอยุธยานะครับ เรามาดูกันว่าอีกสองตัวเนี่ยมันจะแม่นไหมนะครับ ถ้าแม่นทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ก็แสดงว่าแอปพลิเคชันนี้ work สามารถใช้งานได้แล้วก็สามารถแจ้งเตือนได้จริงนะครับ ใครที่สะดวกสายฟรีนะครับ แอปนี้ก็สามารถใช้งานฟรีได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แต่ว่าอาจจะมีโฆษณาเนี่ยเข้ามาคั่นมาแทรกบ้างในบางครั้งขณะที่เราใช้งานนะครับ แต่ผมเนี่ยใช้บ่อยผมก็ซื้อเลยนะครับ ซื้อเป็นรายปีครับ ปี หนึ่งพัน กว่าบาทครับสำหรับผมเนี่ยถ้าเทียบกับค่าใบสั่งที่จะต้องไปเสียเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็ซื้อทันทีครับ ที่พบเจอแอปนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องตัวที่สามกันว่าจะอยู่ช่วงไหนนะครับ ตรงไหนเป็นแค่ป้ายเตือนทั่วไป ตรงไหนเป็นกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ เขาจะแจ้งเตือนเราเฉพาะที่เป็นกล้องตัวจับความเร็วนะครับ ก็คือค่อนข้างกรองมาแล้วดีดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ เวลาประมาณบ่ายสี่โมงนิดๆนะครับ ก็การจราจรตรงนี้ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะฮะ จุดที่สามมาแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ อ่า สักพักเขาจะเตือนเรานะฮะ อ่า มีป้ายขึ้นมาเตือนแล้วครับ
After one kilometre keep right toward บางปะหัน อ่างทอง นครสวรรค์ สามสิบสอง
อ่านะครับ
Warning, fixed speed camera, limit one hundred twenty.
Warning Fix Camera Limit หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบอ่า
After ห้าร้อย meters keep right toward บางปะหัน
เนี่ยครับ
อ่างทอง นครสวรรค์ สามสิบสอง
อ่า ใกล้แล้วนะฮะ อีกประมาณ สองร้อย เมตรครับ
After สองร้อย meters keep right toward บางปะหัน
อ่า นี่ครับนี่ครับข้างบนอ่าเห็นไหมเห็นไหม
อ่างทอง นครสวรรค์สามสิบสอง
นี่ครับ อ่า นะครับ โอ้โห แม่นเป๊ะๆเลยครับ ไม่มีคลาดเคลื่อนเลยนะครับ เนี่ย <laughs> แม่นจนแบบว่า
Warning, fixed speed camera, limit one hundred twenty.
อ้าว เมื่อกี้เพิ่งผ่านตัวที่สามมา ข้างหน้ามีตัวที่สี่อีกแล้วครับ อยู่ติดๆกันเลยนะครับ เนี่ย อ่า ดูเขาฮะ เขาบอกอีกประมาณสามร้อยเมตรนะครับ อ่า อีกแล้วนะฮะ ตัวที่สามแมปแมปตอนนี้มาตัวที่สี่แล้ว อ่า อ่า แม่นไหมแม่นไหม อ่ะดูอ่ะ อ่ะ อีกห้าสิบเมตร อ่ะดู ปุ๊บ ตัวที่สี่นะครับ อือหือ เป็นไงครับ โอ้โห แม่นดั่งตาเห็นล่วงหน้านะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ ก็ผ่านไปแล้วสำหรับการทดสอบเส้นทางนะครับ จากเส้นเอเชียขาเข้ามุ่งหน้าสู่ตลาดกลางอยุธยานะครับ รูทการเดินทางแจ้งเตือนว่ามีกล้องความเร็วทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แล้วหลังจากที่เราได้ขับมาเนี่ย ก็แม่นยำตามที่แจ้งนะครับ เจอทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะฮะ สามารถรู้ตัวได้ก่อนที่เราจะขับถึงกล้องตรวจจับความเร็วนะครับ ก็สรุปเลยว่าแอปนี้สำหรับผมนะครับ ให้ผ่านนะครับ ช่วยได้จริงนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนอย่างแม่นยำนะครับ ใครที่สนใจแอปพลิเคชันนี้นะครับ Radarbot ก็ลองไปหาโหลดใน Play Store Google Store นะครับ Android หรือว่า iOS นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทุกระบบนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอนะครับแอปพลิเคชัน Radarbot แอปตรวจจับกล้องจับความเร็ว แจ้งเตือนก่อนถึงกล้องตรวจจับความเร็วนะครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจนะครับ แล้วพบกันต่อไปในคลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรดีๆเนี่ยเดี๋ยวเอามานำเสนอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้จากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย